สวัสดีค่ะทุกคนมาละค่ะมาละจู้วันนี้พี่ก็มาไวหน่อยนึงนะเพราะว่าพี่มีธุระต้องออกไปทำธุระข้างนอกนะคะก็เลยต้องมาไวหน่อยนึงก็มากันแล้วนะคะโอเคค่ะก็มาแล้วค่ะก็ กราบสวัสดีด้วยนะคะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ๊ะจ๋า7047 Channel กับพี่เจนเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะด้วยนะคะ วันนี้ พี่ก็คงยังอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะทุกคนยาฮูไม่ได้หายไปไหนเลย และ map ที่จะมาเล่นนะคะในวันนี้นะคะก็มีชื่อว่า Ambalabu Tower นั่นเองนะคะเรียกว่า Ambalabu Tower นะคะ แต่พี่รู้สึกว่าลาบูบูหน้าตาแบบนี้มัน ประหลาดพิลึกกลยังไงก็ไม่รู้ฮะแต่มันก็น่ารักดีนะนี่ Tower เป็นหอคอย Ambalabu Tower นะสูงไปถึงข้างบนเลยแต่ก็สูงไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันเลยนะคะว่า จะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหนเดี๋ยวไปเริ่มเล่นแล้วก็ไปเริ่มรับชมไปพร้อมกันเลยนะคะคุณผู้ชมทุกท่านทุกคน ขอบคุณคุณเจ้าของแมปนะคะที่ให้ได้เข้ามาเล่น พี่มีธุระจะต้องไปต่อก็เลยมาไวหน่อยนึงนะคะโอเคตอนนี้เราจะกระโดดบล็อกแรกเลยพี่ก็สงสัยนะว่าเขาเอาตัวละครนี้มาจากไหนเหยียบตรงนี้เหรอ อ๋อ นี่ไงทุกคนพอเราเหยียบไอ้สีขาวนี้นะคะเรา ก็จะได้เป็นตัวละครบอมลาบูบู เพิ่งเจอแมปลาบูบูที่หน้าตาประหลาดพิลึกกลนะฮะ ใคร รู้นะว่าหน้าตาประหลาดอย่างนี้เป็นยังไงใครชอบนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้เลย เริ่มบอกฮึบไป ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ติดตามเก่าหรือใหม่พี่ก็ยังรักน้องๆ FC ทุกคนเหมือนเดิมนะขอให้กดติดตามรับชมมาดูกันเยอะๆนะกดเข้าจอเข้าใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ได้โด่งดังขึ้นด้วยนะคะ สัญญาเลยว่าจะมาบ่อยๆมาผลิตคลิปสนุกให้ดูทุกวันเลยนะคะคลิปนี้อาจจะไม่มีเสียงเพลง1วันนะเพราะว่าพี่มีธุระ วายเส้นสีขาวระวังตอนนี้ฉันได้แปลงร่างเป็น Ambalabu Tower แล้ว สูงไปถึงด่านไหนเชียวถ้ามันเอ็นได้เดี๋ยวเล่นให้ดู2รอบเลยนะคะทุกคน ฮึบ หวานเจี๊ยบ โอ้โหมีหลายสีเลย ตอนนี้ทุกคนชอบลาบูบูกันมากกว่าหรือชอบเบบี้ทีกันมากกว่านะคะ ใครชอบลาบูบูมากกว่าให้คอมเมนต์มาว่า1ใครชอบเบบี้ทีมากกว่าคอมเมนต์ว่า2นะคะ โอเคกดเข้าใจกันเยอะนะช่องพี่จะต้องโด่งดังขึ้นพี่สัญญานะทุกคนฮึบไป ปลอมตัวมาเลยเนี่ยดูจากหน้าตานะหน้าตาประหลาดยังไงก็ไม่รู้นะ พี่ก็ต้องมาทุกวันอยู่แล้วมีน้องคนนึงนะที่ได้คอมเมนต์มาบอกพี่ว่าอายุเท่าไหร่พี่อายุ20นะ เสียงเด็กแค่นั้นเอง เอา ไม่ใช่ไม่เอาร่างคนเหมือนเดิมมาเอาร่างนี้ไปทั้งร่างเลยนะคะ บล็อกนี้ตามสเต็ปโอ้โห แกเห็นนี่ที่ฉันเห็นมาเจ้าควายฉันเห็นที่แกเห็นเต็มๆเลยละแจน พอมองลงไปข้างล่างนะเราก็รู้สึกว่ากระโดดขึ้นมาสูงเหมือนกันนะคะทุกคนโอเคไปกันต่อ อุ้ย เจอไอ้เจ้าตัวสีฟ้าฉันจะหาทางออกไปยังไงล่ะเนี่ย ดูเขาวงกตให้ดีๆ เอาแล้วติดติดติด เจอทางออกแล้วนะคะดูซิว่ามันจะมีไปถึงด่านไหนชั้นบนสุดไหมกดใจเป็นกำลังใจที่ได้ชนะเลิศด้วยนะคะ ฮึบมามีตัวสีม่วงตัวสีมิ้นท์แล้วก็ สีขาวว้าย เผลอไปเหยียบพื้นสีขาวอุ้ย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  นี่กระโดดตามสเต็ปเลยนะคะ บล็อก Ambalabu Tower เนี่ยมันเป็นสีพาสเทลทั้งนั้นเลยทุกคนดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะมองไปแล้วเป็นสีพาสเทลทั้งนั้นเลยนะคะ เอ้าตกอีกโอเคไปกันต่อนะคะซิกแซกค่ะทีละสเต็ปปึ๊บ น้องๆทุกคนคิดว่าหน้าตามันประหลาดไหมใครคิดว่าหน้าตาอัมลาบูบูแบบนี้ประหลาดนะให้คอมเมนต์มาเลยนะ SSR SSR ตามนั้นเลย เขาบอกพี่เสียงเหมือนเด็กใช่สิอย่าว่าจะเสียงเด็กเลยหน้าก็เด็กนะแต่อายุ20นะทุกคน โอเคเอาปีน ฮึบ จุ๊บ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  โอ้ยปีนไม่ได้ที่ติดอยู่อัมลาบูบูตอนนี้เหมือนแบบ เหมือนเป็นเบบีเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะปีนไปใหม่ อย่ามองล่างอย่ามองล่างเราต้องมีสติ สติสตัง เอาอีกแล้วลื่นไหลนะคะ เมื่อกี้นี้มีเสียงรบกวนขอประทานอภัยโทษแชทด้วยนะคะน่าจะเป็นเสียงเครื่องบินแหละทุกคน นี่ไงปีนมาอย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะทุกคนว้าวขอบคุณจากกำลังใจน้อง FC ทุกคนมากเลยนะคะวันนี้ก็มาได้สั้นๆแหละ ไปกันต่อดูดิเส้นชัยจะจบที่ด่านอะไร เอ้า โดดไม่ขึ้นอีกเอ้าโอเคโอ้โหสูงเนี่ยชัดเจนเลยไอ้พื้นที่จางๆโดดไม่ได้นะพื้นที่หน้าตามีรูปการ์ตูนลาบูเท่านั้นนะคะถึงจะโดดได้ ไป เอาให้สุดเลยมันจะสูงสักเท่าไหร่เชียวใกล้แล้วนะคะงั้นพี่ว่าวันนี้เล่นให้ดูแค่รอบเดียวก่อนแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหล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 ตกตกตก โตอุตส่าห์ขึ้นมาสูงเลยตกลงมาได้ไงเนี่ย แล้วถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปคอนเทนต์เกมสนุกอะไรอีกนะ สามารถไปคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องพี่ได้เสมอเลยนะ พี่สัญญาว่าจะมาบ่อยๆเลย ไม่หายไปไหนแน่นอน ใครเหงาไม่มีอะไรทำนะ มาคอมเมนต์คุยกับพี่ มาดูคลิปช่องพี่แล้วก็คอมเมนต์คุยกันในใต้ล่างคลิปได้นะ ฮึบ ไปกันต่อค่ะ วายวายวายรอบนี้ฉันจะไม่ตกอีกแน่นอนนะเจ้าควาย โอเคเจน ตามสเต็ปเลยค่ะ ใครชอบเล่นหรืออยากเล่นตามพี่ พี่จะลิงก์ชื่อในใต้ล่างคลิปให้นะคะ แบบชื่อ Ambalabu Tower นั่นเองนะคะ ง่ายๆ ฮึบ เดี๋ยวมี Labubu Tower อีกภาคหนึ่งนะคะ ไปรอติดตามรับชมดูได้ในคลิปหน้านะคะ เราเจอกัน อีกนิดเดียวเราก็จะผ่านแล้วยาฮู ฮึบ ไปค่ะ กระโดดตามสเต็ปนะคะ ขึ้นมาได้แล้ว ระวังเส้นสีขาว อุ้ยอัมราบูตัวสีขาว ฮึบ ถึงไหนละวู้ฮู้ลงจุดชะมดสุดคือสู่เส้นชัยแล้วนะคะทุกคนยาฮูไปกันค่ะ อัมราบูตัวสีมิ้นท์ โอ้โห อันนี้เสี่ยงเล็กน้อย โอ้โห ดึงๆนี่มีเสี่ยงที่จะตกลงไปได้เล็กน้อยนะคะ ฮึบ เกือบไปแล้ว อ่ะ ไปกันต่อ โอ้โห ด่านนี้ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกเสี่ยงใหญ่เลย กดใจเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะ กดเข้าใจกันมารัวๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ว้าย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 อย่าเพิ่งเดินขึ้นไปข้างบนดีกว่า มันอันตราย เดินชิดๆอย่างเดียวได้ไหมอะมันจะรอดไหม ว้าย ได้แล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็กระโดดตรงนี้ ฮึบ ไปกันเพื่อนดูสิ เราสู่เส้นชัยแล้ว เย้ ถึงแล้วนะคะ เส้นชัยของเราก็อยู่ข้างบนนี้แล้วนะคะ ขอบคุณจากกำลังใจน้องๆ FC ทุกคนมากเลยนะคะ ผู้ติดตามเก่าหรือใหม่ก็รักทุกคนแหละ กดใจกันรัวๆมาดูช่องพี่กันเยอะๆพอ ทุกคนไม่เหงาแน่นอนสนุกแน่นอน อุ้ยทำไมทางนี้ฉันรู้สึกว่าฉันลื่นจังเลยอะแก ฮึบ เนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆ ทางนี้มันลื่น ฮึบ ได้แล้ว โอเค ขวาซ้ายดี ไปทางนี้ดีกว่านะคะทุกคน มันกระโดดง่ายกว่า เห็นปะพื้นสีบินเนี่ย สำเร็จแล้วค่ะยาฮูทุกคนชอบตัวสีอะไรกันเอ่ยอมลาบูบูตัวสี เขียวมิ้นท์แล้วก็สีฟ้าและชมพูแล้วก็สีขาวใครชอบตัวสีอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลย โอเค นั่งก่อนละจบสักที ก็งั้น อุ้ยสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ก็จบกันลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการที่พี่เล่นเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Ambalabu Tower นั่นเองนะคะ ที่หน้าตาประหลาดพิลึกกลแต่ก็เล่นผ่านมาหมดด่านได้แล้ว ขอบคุณจากกำลังใจของน้อง FC ทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูอยู่กันตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณมากๆที่ติดตามดีใจมากๆเลย โอเค ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Skibidi Minecraft Cooking Mama Cookie Run หรือเกมอื่นๆไหนๆก็ตามนะคะ ที่พี่ยังไม่เคยเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวคลิป challenge คอนเทนต์อื่นๆไหนก็ตามนะน้องๆ FC ทุกคนอยากจะให้พี่ทำคลิปไปเที่ยวคลิป challenge หรือคลิปเกมอื่นที่ยังไม่เคยเล่น และอยากจะให้เล่นเกมไหนอีกนะคะ สามารถไปคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ อาจเป็นหวัดนิดนึงนะเพราะเมื่อวานอะพี่เลือดกำเดาไหลด้วยค่อนข้างจะป่วย เดี๋ยวก็หายละ โอเค อย่าลืมนะ อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์กันมาได้เลย โอเค ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้ง กดเคาะจอเคาะใจเพื่อเป็นกำลังใจกันให้ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่ใจเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาแบบยาวๆเลยสัญญา สัญญานะลาบูอีกครั้งหนึ่งนะ มาแบบยาวๆเลย โอเค กดใจเป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะ โอเคไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ ท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5อย่าลืมนะเวลาที่พี่ลงคลิปอะไรคลิปใหม่คลิปหน้าน้องดูกันจะได้ไม่พลาดนะ ไปละ รักทุกคนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไปละ บ๊ายบาย